เทพกินแหลกเทพกินแหลกเทพกินแหลกเทพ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 กินแหลก
สวัสดีครับ วันนี้ผมบ่าวเทพกินแหลกนะครับผู้ชมที่รักนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ มากินข้าวนำกันนะครับ วันนี้เรากินกันแบบง่าย ๆนะครับ เป็นน้ำพริกกะปินะครับ กับไข่เจียวนะครับ เป็นผักบ้านๆนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ กินอะไรแบบง่าย ๆนะครับยำปลากระป๋องเลยนะครับนี่ครับ นะครับ เรามากินข้าวนำกันนะครับนี่ครับน้ำพริกกะปินะครับ นะครับ มะเขือนะครับ เราเก็บอยู่บ้านเรานะครับ ตำกะปิหอมๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนตำให้ดูนะครับอันนี้ กินกับน้ำพริกกะปิแซ่บๆนะครับ ผักนัวๆนะครับ ยั่วๆครับ ไข่เจียวแซ่บๆนะครับ ยำปลากระป๋องนะครับพี่น้อง ปลากระป๋องตัวโตๆครับ กินแบบง่ายๆเรียบๆนะครับบ้านๆ จะออกไปไหนทุกวันนี้ก็ลำบากครับ โรคระบาดก็เยอะ ลองกินอะไรง่ายๆ แบบ สบายๆนะครับ อยู่บ้านชิวๆ พาท่านผู้ชมมากินน้ำพริกกะปิกับไข่เจียวหอมๆ ปลาป๋องแซ่บๆนะครับ ผักเราก็จะมีแตง บวบ ต้ม มะเขือทอดใส่ไข่นะครับ นะครับราดน้ำพริกกะปิอ่ะ แซ่บๆนัวๆครับพี่น้อง ฝนตกนิดหน่อยอากาศอ้าวๆร้อนๆ กินข้าวเย็นกันครับ กินข้าวนำกันนะครับนี่ครับผัก แซ่บครับครับพี่น้อง น้ำพริกกะปิหอมๆนะครับ ไข่เจียว กินแบบง่ายๆเรียบๆนะครับ มากินข้าวนำกับผมกันนะครับ นี่ครับ แซ่บๆครับกะปินัวๆ แตงครับเราปลูกเอง มะเขือนี่ปลอดสารพิษหมดแล้วครับ แซ่บๆครับพี่น้อง แค่นี้ก็มีความสุขนะครับ กินแบบง่ายๆ เด็ดผักน้ำพริก แซ่บคักหลาย กินอิ่มนอนหลับสบาย นะครับไข่เจียว กับชอบ กินกับน้ำพริกกะปิครับ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาไปกินอะไร EP หน้าโปรดติดตามผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ